สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านก็มาเที่ยวตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์เหมือนเดิมนะคะทุกคนทุกๆวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะวันนี้เราอยู่ที่ร้านพิมพ์ทองผ้าไทยผ้าไหมสุรินทร์นะคะทุกคนร้านพิมพ์ทองก็เป็นแหล่ง ร้านที่ตัดและทอเย็บผ้าไหมสวยอีกหนึ่งร้านเลยนะคะเป็นร้านยอดนิยม แล้วก็ตัดผ้าไหมสวยงามในจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะทุกคนเห็นนะคะเราเข้ามาเลยก็จะเด่นเลยนะคะเด่นด้วยผ้าไทย ผ้าไหมสุรินทร์เลยนะคะทุกคนเห็นไหมคะ นี่ข้างหน้าของเราเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในร้านกันเลยนะคะ นี่นะคะ ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเป็นผ้าไหม เย็บ ลายสาคู ลายกระนิว อันนี้ก็จะเป็นสีทั้งสีเคมีสีธรรมชาตินะคะลวดลายสวยงามเลยนะคะทุกคนสวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าแผ่นป้ายราคาเท่าไหร่นะคะทุกคน อันนี้จะเป็น สองพันเก้าร้อย บาทนะคะทุกคน ลายคนิว สองพันเก้าร้อย บาทนะคะอัดกีบเรียบร้อยนะคะทุกคนเนาะ สองพันเก้าร้อย อันนี้ราคา หกพัน หกพันเก้าร้อย บาทนะคะทุกคนผ้าสีธรรมชาตินะคะ สวยงามเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น เสื้อ ทันสมัยปักเลี่ยมลูกไม้นะคะเป็นผ้า ยกดอกลูกแก้วนะคะผ้าถุงดำ สีดำธรรมชาตินะคะทุกคน นะคะงามมากจริงๆนะคะ นี่คือคุณร้านพิมพ์ทองผ้าไหมนะคะ น้องพิมพ์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะพี่ตะวันมาขอเก็บอีกนะคะเพราะว่าพี่ตะวันจะ ไลฟ์ให้ประมาณอาทิตย์แล้วก็เว้นอาทิตย์แล้วก็จะเสนอทุกผ้าไหมในร้านของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะเพราะว่าเราสนับสนุนทุกร้านนะคะทุกคนสนับสนุนทุกร้านเพราะว่าผ้าไหมสุรินทร์ของเราสวยและก็เด่นทุกร้านนะคะก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละร้านเขามีช่าง ชำนาญงานอยากให้รู้ว่าการทำงานช่างผ้าไหมในสุรินทร์ทอเย็บผ้าไหมตัดเสื้อผ้าไหมได้เยี่ยมเลยนะคะอันนี้มีช่างมาด้วยไหมคะ
อ๋อช่างยังไม่มา
ช่างยังไม่มานะคะอันนี้ก็จะเป็นผู้ช่วยขายนะคะก็อันนี้ก็คุณคุณพิมพ์จะเป็นคนสวยนะคะยิ้มพิมพ์จริงๆนะคะทุกคนนี่นะคะแอดมินขนาด แอดมินบอกว่าเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากนะคะคนขายผ้าไหมเขาสวยแล้วก็ยิ้มแบบพิมพ์ใจมากๆเลยเราเข้ามาแล้วก็อบอุ่นนะคะทุกคนดูท่านั่ง <laughs> เนาะค่ะนะคะโอเคนะคะนี่สวยๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นผ้า ให้เราเลือกมากมายเลยนะคะร้านพิมพ์ทองนะคะ เนี่ยนะนะคะ ร้านพิมพ์ทอง รับตัดเสื้อผ้าไหมผ้าถุงไหมกระโปรง กางเกงชุดเดรสรับแต่งลายผ้าถุงผ้าไหมนะคะก็จะรับแต่งลายด้วยนะคะ เนี่ยนะคะสวยนะคะทุกคน ให้ดูนะคะพิมพ์ทองนะคะ สวยจริงๆนะคะทุกคน ผ้าไหมนะคะถ้าเราจะใส่ผ้าไหมเราจะใส่กับมุกหรือว่าเราจะใส่กับทองหรือว่าเราจะใส่กับเงินก็สวยนะคะทุกคนก็ทำให้ดูเด่นนะคะ เด่นทุกเฉดสีเลยนะคะทุกคน ทุกเฉดสีเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ จะเก็บ ร้านพิมพ์ทองเปิดร้านอยู่ข้างโรง โรงพยาบาลหมออนันต์นะคะโรงพยาบาลรวมแพทย์หมออนันต์นะคะวัดหนองบัวนะทุกคนก็จะอยู่ทิศตะวันออกนะวัดหนองบัว นะคะก็ ไปไปชมที่ร้านได้นะคะในวันธรรมดาวันเสาร์น้องก็จะมาเปิดนะคะเปิดบูธอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์เลยนะคะทุกคนเนาะ นะคะ วันธรรมดาก็จะเห็นน้องอยู่ที่บ้านเลยไปที่บ้านเลยนะคะข้างโรง พยาบาลหมออนันต์โรงพยาบาลรวมแพทย์หมออนันต์วัดหนองบัวนะคะหน้าวัดหนองบัวนะคะหาง่ายเลยนะคะทุกคนหาง่ายตามร้านนะคะอันนี้จะดูเสื้อผู้หญิงนะคะ นี่ก็จะเป็นผ้าที่ตัดนะคะ ตัดผ้าไหมลูกแก้วอัดข้างในนะก็เนี่ย ตัดได้เรียบเลยเก็บริมได้อย่างสวยงามเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ เสื้อไหม สวยจริงๆนะคะทุกคนสวยจริงๆแล้วนะคะ แล้วเราดูเสื้อผู้หญิงแล้วเราจะไปดูเสื้อบุรุษนะคะทุกคนนะคะ บุรุษสตรีใส่ผ้าไหมก็สง่างามนะทุกคนนี่อันนี้จะเป็นชุดผู้ชาย นะคะเป็นผ้าลาย เนี่ยเสื้อเสื้อผู้ชาย สองพันเก้าร้อย บาทนะทุกคน สองพันเก้าร้อย บาทนะคะมีไซส์ M S M L หรือเปล่านะคะมีผ้าโฮนะคะ อันนี้ด้วยนะคะทุกคนสวยจริงๆนะคะ จะใช้ในงานต่างๆชมพูออกโทนชมพูก็มีนะคะ ของผู้ชายนะคะ อันนี้เบอร์อันนี้ราคาเท่าไหร่น้องพิมพ์
สามพันห้า
สามพันห้าก็จะตามใหญ่ใช่ไหม
ไม่ไม่ค่ะตามตามเนื้อผ้า
ตามเนื้อผ้าแล้วก็ตามลายด้วย
ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่ผ้าตามลายด้วยนะคะ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะไซส์ M
ไซส์มี S M L X L อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่มีไซส์ M S M
L
L X L นะคะนะคะ
อย่าง ก็มีครบไซส์
อ่ามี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 ครบไซส์หมดเลยใช่ไหมอ่ามีครบไซส์ให้เลือกเลยนะคะตัวใหญ่ตัวเล็กก็มีนะคะให้เราเลือกนะคะชอบลายเป็นธรรมชาติก็มีนะคะอยากได้พิธีการมีหมดนะคะทุกคนอันนี้ของบุรุษนะคะบุรุษนะคะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งสตรีเรามาชมแล้วก็มาเอาใจบุรุษเราสักหน่อยนะคะ เราอยากเอาใจพ่อบ้านนิดนึงก็ ให้เป็นของขวัญพ่อบ้านได้นะคะทุกคนเนาะ ก็ ถ้าเขาให้เราเก็บตังค์นะคะก็ซื้ออะไร ใส่ให้เขาก็คงจะยิ้มนะคะเขาก็คงจะไม่บ่นหรอกถ้าเราเอาอะไรไปให้เขาใช่ไหมคะ นะคะวิธีมัดใจ เออ ก็พูดไป แอดมินนะคะ ก็มีของขวัญให้เขาวันเกิดนะเออ เขาก็คงจะดีใจนะทุกคน ทางตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พามาชมร้านผ้าไหมนะคะ ร้านพิมพ์ทองผ้าไหมสุรินทร์นะผ้าผ้าไทยนะคะ อยู่ข้างโรงพยาบาลหมออนันต์นะคะ ก็ไปเลือกสรรกันได้เลยนะคะ ทุกคนเนาะแล้วก็มาเปิดตลาดเปิดบูธที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก ๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณร้านพิมพ์ทองนะคะ ที่อนุญาตให้รีวิวในวันนี้นะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ